กระตุกไม่ไหวเขาช่วยสมอน เฮ้ยเดี๋ยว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 กำลังกำลังหลบพลังก่อนสู้ตอนนี้ยังสู้เขาไม่ได้ ค้างอยู่อ่ะค้างไม่ไหวหยุดปล่อยพลังเถิด อวีจงแปลงร่างเป็นมังกรมาวิ่งหามินะอ่ะ ตอนนี้เครื่องค้างไม่ไหวแล้ว แบบนะสงบสงบสติเอาก่อน ตั้งค่าอะไรไหม อะไรเฟรมเลสเอาต่ำไปก่อนแล้วกัน เผื่อมันลดความกระตุกได้โอเคไม่มีความลดเลย
ดูเป็นไงบ้าง
ทูทูค้าง ปกติอัดตัวอื่นคือไม่ค้างน้ำค้างตุงชู <laughs> พื้นที่ฉันก็ไม่ได้เต็มอะไรขนาดนั้นนี่ <laughs> นาน่าข้าวอีจง โดยมีคาริน่าเป็นคนช่วยโอ้ ฮึบปึ้ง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  เอื้อเอื้อ อื้อ เห็นกระตุกอย่างนี้ก็ฆ่าได้คนนึงนะ ไม่ชอบให้มันกระตุก อืมเอ้า ตายแล้วโดนลุม ตายอุ้ยถ้าตายแบบว่า เนี่ยผมกดดูพี่ไม่ได้เอานี่ไงได้ละ ไม่นะ
ช่วยฉันด้วยค่ะ
ไม่อยากให้ตายนี้นานเลยอะ เสียดายที่อัดตอนแรกๆจังเลยพี่
เออ
ไม่นะ เสียง
ทำไมมิ้นต่อยอยู่กับที่อ่ะ
หืม
มิ้นเล่นยังเนี่ย หรือบอทเล่น
มินเล่นอยู่ กระตุกนิดหน่อย เฮ้ยทำไงดีอ่ะเข้ามาแล้วอ่ะแต่เราค้างอ่ะ จริงๆถ้าเกิดมันไม่ค้างมันน่าจะฆ่าได้อยู่นะ เอามันไปเจอคนนึงอ่ะ เอาไงไงค้างค้าง เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายค้างแล้ว ไม่ค้างกลับมาค้างเดี๋ยวอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย จะไปทางนั้นสิหนี เลือดหน่อยหนึ่งแล้ว เอือ จะมีเพิงวัดนี้นะคะ อืม ตอนนี้เป็นฆ่าได้หนึ่งคนอะ โอ้ ไม่นะ ความกระตุกเป็นเหตุให้เรากาก ไม่สมว่ามินกำลังเล่นเกมดวงตาเกมสยองอยู่อะแล้วก็อัดคลิปไปด้วยอะ เฮ้ย นั่น กดมั่วผมค้างไม่ไหวแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
นี่เขาฆ่า ซินว่าน่าทำอะไรอยู่อ่ะอ๋อนี่ไง เวลอะกดไม่ได้นี่ไงอ้าว อืม เดี๋ยว พี่เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ที่เรียนซัมเมอร์ยี่สิบสองอ่ะแต่เปิดเทอมยังไม่แน่ใจ
โอเค
ต้องดูก่อนจะไม่ได้
ค้าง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 เอาไปไหน นี่นี่แหละหนี หนีเข้าไปในพุ่มไม้เออ เราจะสู้อลิส
ไม่ ไม่อยากเล่นแล้ว
ใจเย็นพี่ โอ้ยนี่มีเลือดโลหิตอยู่ พ่อมันไปอีกแล้วอ่ะมันอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วเหรอฮะ
ไปแล้วเหรอ
มันค้างอ่ะค้างตัวนี้ไม่ได้นะ เออ โชว์น้ำหน้าฮะ คือ คือคนจะ อืมพี่
ฮะ
รู้ว่าเขาจะด่าฝั่งตรงข้ามในเนี้ยในเกมเนี้ย
ทำไมอ่ะ
พี่ลองไปอ่านดูดิ
ตรงไหนเหรออ่านตรงไหนอ่ะ
ตรงที่เราคุยอ่ะแล้วก็กดตรงเวลา
เวลา อ้าว
ได้ปะ
เอิ่ม ได้
วันนี้มาเจออะไรเจอแบบที่เขาวันนี้กันแล้วก็ค้างด้วย
ได้รออยู่เนี้ยแหละ
เริ่มทำเริ่มหายค้างแล้ว มินว่ามันจะค้างตอนที่มินใช้พลังอ่ะ เนี่ย
เออ
ค้างโอ้ค้างกดไม่ได้โอ้ค้างค้าง เขาคงจะไม่คิดว่าจะมีคนค้างในเกมโมบายใช่ไหม เขาวาบกลับ อ้าวอ้าวเพื่อนเราเหรอ ใช่ใช่ ถอยก่อน พี่อยู่ไหนแล้วอะ
นี่คนละนี่ไง
อ๋ออ๋อใช่ ทหารนำมาเพียบเลย เฮ้ยต้องหนีออกจากป้อมแล้วอ่ะแต่หนีไม่ได้ว่ะ ค้าง หัวสิปวด เฮ้ยแต่เราก็มีสิทธิ์ชนะอยู่นะพี่
เฮ้ยเสมอเสมอ
ตอนนี้พี่กับมินค่าเท่ากันเลย ใครจะกดว่าจะไม่วาร์ปนะ
<laughs>
ไม่เอาศัตรูได้ไหม ไม่อยากสู้ โอ้ไม่ไม่ไปทางนั้นสิ <laughs> เออ หลังจากที่มันตายภาพมันก็กลับมาลื่นไหลเหมือนเดิม เรามาเพื่อดูพี่ เล่น
มันดูเลือดทีเดียว
พี่วิ่งสวนทางกับทหารไป มินว่า ต้องติดตามสถานการณ์ตรงนี้อ้าว เยี่ยมแต่เราไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะเราเราค้างอะ
แค่นี้ก่อนนะ
โอเคพี่
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อืม แรงไม่ใช่แรงอะไรนะโลโล